เฮ้ยโยซับแหมมาอยู่กับผมบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรภาพตลกให้ดูนะครับ เตรียมตัว เดี๋ยวนับถอยหลังแล้วนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 มีแบบหนึ่ง โอ้โหนี่ หาที่สุดแล้วไปแล้วหนูคิดเชียร์กันนี่แหละไปละ เชียร์โคตรอา โอ้ยเฮียไอเลยทีนี้ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย